ครับกลับมาในช่วงที่สองนะครับของ CEOagenda นะครับวันนี้เรายังคงอยู่กับคุณวิสูตร พูลวรลักษณ์นะครับประธานกรรมการบริหารของ จี ที เอช นะครับแล้วก็รวมทั้งอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือประธานสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ดูหนังในช่วงแรกไปแล้วถ้าพูดอย่างนั้นก็คือว่ากลยุทธ์หนึ่งของ จี ที เอช หลังจากที่สร้างหนังมาค่อนข้างที่จะหลายเรื่องตอนนี้ก็คือมาเน้นน้อยแต่เรียกว่าเน้นคุณภาพก็ว่าได้นะครับทีนี้ แนวหนังของ จี ที เอช เองหลายคนบอกว่าโอ้เป็นแนวเรียกว่าถ้าเป็นเหมือนสโลแกนบริษัทคือ feel good ไอ้คำคำนี้นี่จริงๆเป็นสโลแกนหรือเปล่าครับหรือจริงๆแล้วเราเพิ่งมาค้นพบตอนหลังหรือยังไงครับคุณวิสูตร
ไม่ใช่ฮะจริงๆ feel good มันไม่ใช่เกิดจากเรา เกิดจากคนข้างนอกเขาตั้งให้
อืมครับ
แต่ผมผมผม ผม assume ว่ามันคือมันคือ character เรา
อืมครับ
คือ feel good มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากงานที่เราสร้าง เกิดจาก feeling ที่มันออกไปจากจากจากที่คนเขาเห็น ฉะนั้นพอพอหนังเอาเป็นว่าหนังโดยส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะจบแบบรู้สึกดี คนก็จะรู้สึกว่าบริษัทนี้ feel good แต่จริงๆ ถ้าเรามาดูตัวตัวเนื้องานกันจริงๆ มันไม่ได้ feel good ทุกเรื่อง อย่างกรณีอย่างเรื่องที่แล้วเรื่องเขาดาวเนี่ยมันก็ไม่
อืม
feel good
อืม
บางคนก็บอกโหดจะตายคือแบบแบบมันมันมันก็แล้วแต่ฮะหรืออย่างเรื่อง Body นี่ก็ก็แบบโหดมากอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมครับ อืมครับธุรกิจหนังหลายคนอาจจะมองว่าโอ้โหถ้าทำเงินก็จะทำเงินแบบเยอะเยอะเยอะเลยถ้าไม่ทำเงินก็คือพูดง่ายๆก็คือเจ๊งตอนนี้ธุรกิจหนังนี่ถือว่ามีความเสี่ยงสูงที่สุดนะครับในบรรดาธุรกิจ entertainment หรือว่าบันเทิงหรือว่าสื่อครับคุณวิสุทธิ์
ก็ยังเสี่ยงที่สุดอยู่ เพราะว่าหนังเนี่ยมันเป็นเป็น single project
ครับ
จบแล้วจบเลย มันไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้นอกนอกจากขึ้นโปรเจกต์ใหม่
อืม
มันต่างกับธุรกิจร้านอาหารหรือว่าอะไรที่มันติดลมแล้วติดเลย
ครับ
คือวันทั้งปีทั้งชาติก็ยังมีคนกินอยู่แบบนั้น แต่หนังเนี่ยพอคุณจบโปรเจกต์นี้คุณได้เงิน
อืม
เรื่องหน้าคุณก็อาจจะไปคว่ำใหม่ก็ได้ หรืออาจจะไปเจ๊งใหม่ก็ได้ไม่มีใครรู้
อืมครับ อืม
ฉะนั้นมันมันตอบไม่ได้อะฮะอืม
เพราะว่าหลายค่ายเองก็เรียกว่าใช้คำว่าถอดใจในการที่จะทำหนังที่นี้นอกเหนือจากในเรื่องของการสร้างหนังแล้วเนี่ยทราบว่าส่วนหนึ่งนี้ก็คือ จี ที เอช เองก็คือใช้เรื่องของการเป็นสปอนเซอร์การมีสปอนเซอร์หรือว่ากิจกรรมทางการตลาดหรือว่าการใช้เรียกว่า ซี พี ในเรื่องของ Marketing ต่างๆเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้างครับในเรื่องของการสร้างหนังมันช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของการสร้างหนังไหมหรือว่าการันตีเรื่องความสำเร็จได้ไหมครับคุณวิสูตร
คือจริงๆต้องบอกว่าเอ่อสปอนเซอร์ก็ดีหรือ partnership ก็ดีเนี่ยเราอยากได้มาตั้งแต่หนังเรื่องแรกที่เราสร้างแล้ว
อืมครับ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าทางเอเจนซี่หรือทางสินค้าเนี่ยเขาไม่เห็น เขารู้สึกว่าฉันจะมา
อืม
tie-in กับเธอทำไมในเมื่อฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้อะไร หรือหนังเธออาจจะไม่ได้มีเขาเรียกอะไร มีความโด่งดังพอหรือหรือมี
อืม
value พอที่ฉันจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็โอเคไม่เป็นไร คือการขอสปอนเซอร์ตอนแรกๆเนี่ย ล้านบาทเนี่ยต่อตัวเนี่ยขอยากมากเลยนะฮะ
อืมครับ
จนแบบอันนี้ไม่เป็นไรงั้นเราทำแบรนด์ของเราก่อนแล้วกันแล้วก็ค่อยๆสร้างแบรนด์แล้วก็ ทำคุณภาพของตัวเรา ทำเรียกว่าสะสมสะสมเครดิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่พอเขาเห็นแล้วเขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
ครับ
หนังค่ายนี้มันดีแฮะใครๆดูเขาก็ชมแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าฉันเข้ามาเกี่ยวข้องกับเธอหรือฉันเข้ามา involve กับเธอเนี่ยฉันก็ได้ประโยชน์ด้วยนะ
อืมครับ
คือพอก็อย่างที่บอกฮะพอเริ่มปีห้าสองเนี่ยเวลาเราไปคุยกับใครโอ้ตอนนี้คุยง่ายมาก
ครับ
ตอนนี้มันมันมันไม่ใช่ตัวละล้านละมันกลายเป็นว่าคุยกับใครที่ทุกคนบอกเฮ้ยฉันอยากร่วมกับเธอฉันอยากฉันอยากทำงานด้วยฉันอยากจะคือมันเขารู้สึกว่าตอนที่เขาเห็นแล้วว่าเขามี image ถ้าถ้าเขามาอยู่คู่กับเรา
อืมครับ
นะฮะมันก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันเข้ามาอยู่แบบด้วยกันโดยที่มันเป็นปริยายไปเลยโดยที่ตอนนี้เราไม่ต้องเอ่ยปากขอแล้วอะ
อืมมากันมากันเรียกว่ามาพร้อมที่จะเสนอร่วมร่วมงานกับทางจีทีเอชเลย
นะฮะ ใช่แล้วเวลานี้มันมาหลายรูปแบบบ้างอย่างตอนนี้บางแต่ก่อนนี้มันต้องเป็นเรื่องเกิดจากเราก่อนแล้วเราก็ไปขอเขาบอกเออผมมีไอเดียอย่างนี้นะ
ครับ
story แบบนี้คุณสนใจไหมแต่เดี๋ยวนี้มันจะมีการมีแบบ
อ่า
made by order แล้วคือจะมีแบบเฮ้ยฉันมีไอเดียอย่างนี้นะเธอทำอย่างนี้ได้ไหมฉันแบบว่าฉันมี
อืมครับ
story หรือฉันมีตัวสินค้าอย่างเงี้ยฉันอยากให้เธอผูกร่วมแบบแบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้มันมันกลับกันแล้วฮะ
อืม อืมครับ ครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกว่าโอเคนั่นก็คือเป็นส่วนที่เราได้รายได้มาในเรื่องของสปอนเซอร์ต่างแต่ทีนี้หลายคนบอกว่าอุ้ยมัน
อืม
tie-in มันระหว่างพาณิชย์กับเรื่องของงานศิลปะมันไปด้วยกันได้หรือเปล่าครับสำหรับงานหนัง
ไปด้วยกันได้ฮะมันอยู่ที่ขอบเขตอยู่ที่เส้นที่เราขีดไว้ว่าแค่ไหนคือคืออันอันนี้ถือว่าเป็นเป็นเรียกว่าเป็นจุดยืนของเราเลยในการที่ว่าเราจะโคหรืออะไรก็แล้วแต่กับสินค้าสักตัวเนี่ยเราจะระมัดระวังเรื่องความน่าเกลียดมาก
ครับ ครับ อืมครับ
คือทำยังไงถึงอย่าให้มันรู้สึกอีหรือรู้สึกยีหรือรู้สึกแบบโหไม่ไหวอ่ะมันมันเกินเหตุอ่ะ
อืมครับ
เราจะระมัดเพราะว่าเราเห็นหลายหนังหลายๆเรื่องที่ทำแบบนี้แล้วตัวเราเองเราก็รับไม่ได้
อืมครับ
ถ้าเราเองเราก็จะต้องไม่เป็นแบบนั้นแล้วถ้าเกิดว่าสินค้ารายไหนไม่เข้าใจเขาบอกฉันอยากให้เธอโปรโมทฉันเยอะๆจะถือขวดถือกล่องหรือถืออะไรก็ได้แก่มาโชว์เนี่ยบอกงั้นเรารับไม่ได้เราเราก็ไม่ทำ
อืมก็คือว่าทั้งงานพาณิชย์แล้วก็งานศิลป์เนี่ยก็ต้องไปด้วยกัน
ต้องไปด้วยกัน ต้องไปด้วยกันฮะ
อืม อืมครับผมนอกเหนือจากเรื่องในเรื่องตรงนี้แล้วเนี่ยทราบว่า จี ที เอช เองก็มีการเรียกว่านอกจากเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์แล้วมันก็สามารถที่จะต่อยอดไปเรื่องอื่นอย่างเช่น ไลน์ Application เองหรือว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าต่างๆทำซิทคอมไปจนถึงทีวีดาวเทียมด้วยอันนี้เรียกว่ามันเป็นการแตกแขนงโดยการใช้แบรนด์ของ จี ที เอช ด้วยถูกไหมครับพี่สุ
ก็ด้วยฮะก็ด้วยแต่ว่าจริงๆถ้าเรามองทางด้านเฉพาะ Product ทางด้านภาพยนตร์อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะแตกลายตัวมันเองไปได้อีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืมครับ
soundtrack merchandising หรืออะไรคือมันก็จะแตกออกไปเป็นออนไลน์เป็นเอ่อช็อปออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่มันแต่ตัวพวกเอ่อซิทคอมก็ดีซีรีส์ก็ดีหรืออย่างการทำเอ่อละครเวทีก็ดีอะไรพวกเนี้ยพวกนี้มันกลับแตกลายไปอีกแบบหนึ่งมัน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 ไม่ใช่เป็นลักษณะเอ่อ
ครับ อืม
vertical แต่มันจะเป็น horizontal อย่างนี้ฮะ
อืมครับผมก็คือเป็นการที่เราแตกลายแตกแขนงตรงนี้ออกไปอย่างที่เราพูดกันไปว่าเรื่องของหนังเนี่ยบางทีมันก็มีความเสี่ยงอย่างเรื่องนี้โอ้โหดังมากได้ไปสองร้อยล้านสามร้อยล้านหรือต่างๆแต่ว่าวิธีการยังไงครับที่จะควบคุมเรื่องของความเสี่ยงในธุรกิจหนังให้มันเป็นความที่สามารถที่จะยั่งยืนได้หรือว่าจริงๆแล้วก็ยังตอบไม่ได้มันเป็น อารมณ์หรือทัศนคติหรือยังไงครับคุณวิสูตร
คือคืออย่างอย่างของสตูดิโออื่นผมไม่ทราบนะฮะแต่แต่ทางเราเนี่ยเมื่อกี้ผมได้บอกไปแล้วว่าเราตั้งเป็นระบบบอร์ดขึ้นมา
ครับ อืมครับ
แปดคนแล้วก็เราเอาแปดคนนี้เหมือนกับมาเป็นผู้พิจารณาโปรเจกต์แล้วการพิจารณาโปรเจกต์ของแปดคนนี้นี่ จริงจังมาก หินมากคือพูดง่ายๆว่ากว่าจะผ่านได้เนี่ย คนที่จะเสนอโปรเจกต์เนี่ยต้องเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกอ่ะ
อืมครับ
ฉะนั้นถ้าเราคิดว่ามันสกรีนผ่านแปดคนนี้ได้ความเสี่ยงมันก็ลดลงละ
อืมครับ
เพราะว่ามันเหมือนกองแล้วกองอีกกองแล้วกองอีกมาไม่รู้กี่ชั้นนะฮะ
อืมครับผมทีนี้ในฐานะที่ดูแลเรื่องของเป็นประธานสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติเองคุณวิสูตรเองอยากจะเห็นหนังไทยเนี่ยเป็นไปในทิศทางไหนบ้างครับผม
ฮะ จริงๆผมอยากเห็นหนังไทยโตแบบแบบยั่งยืนนะฮะ
ครับ
คือเหมือนที่ในหลายๆประเทศเวลานี้เป็นอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านสิ่งที่มันวัดได้ชัดเจนที่สุดคือเรื่อง Market Share
ครับ
นะฮะปีที่แล้วเนี่ยผมใจเสียนิดนึงที่ว่า Market Share หนังไทยเนี่ยหล่นลงมาเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในตลาด
อืมครับ
จากที่มันเคย สามสิบ สามสิบ กว่ามาตลอดเกือบสิบปีแล้วอยู่ดีๆปี สองพันสิบสอง มันก็หล่นลงมาเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเหมือนตอนนี้หนังไทยเนี่ยมันมันมันเวลาบทมันจะไม่ได้ตังค์มันก็ไม่ได้ตังค์แต่บทเวลาได้ตังค์มันก็ได้ตังค์แต่มันโดยรวมเกณฑ์เฉลี่ยแล้วมันไม่ได้ได้ทุกเรื่อง
ครับ อืมครับ
ฉะนั้นผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้ผู้สร้างเนี่ยคือคือคืออย่าเพิ่งถอดใจ
ครับ
คือมองในเรื่องของของของการลงทุนหรืออะไรเนี่ยยอมสู้นิดนึงเพราะยิ่งเราถอยในเรื่องคุณภาพหรือในเรื่องการการลงทุนหรือในเรื่องการผลิตมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งโดนหนังฝรั่งเนี่ยเขาแซงหน้าไปมากเท่านั้น
อืมครับ
ฉะนั้นต้องต้องอย่าไปดั้มทุนสร้างมันมากอะฮะ
ครับ
ต้องพยายามสู้นิดนึงซึ่งอันนี้ผมพยายามจะเหมือนกับว่าพยายามตั้งข้อแข็งๆไว้คืออย่าอย่าผ่อนแล้วพยายามพยายามกัดฟันสู้ซึ่งอันนี้ก็ก็ถือว่าได้ผลเพราะว่าต
อืมัครับ
วหนังปัจจุบันมันแพงฉะนั้นคนเวลาจะดูหนังเนี่ยเขาต้องคิดเยอะ
ครับ
เขาต้องมีความรู้สึกว่าอุ้ยฉันจ่ายตั้งสองร้อยบาทเนี่ยจะให้ฉันมาดูหนังที่มันลงทุนแค่ สี่ห้า ล้านบาทเหรอฉันไม่เอาอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
ฉะนั้นมันก็เราก็ต้องสู้ๆนิดนึงอะฮะ
ครับอย่างปีนี้อุตสาหกรรมหนังไทยน่าจะเติบโตกลับมาที่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมครับหรือว่าทำรายได้น้อย
ปีนี้มีสิทธิ์กระโดดไปถึงสี่สิบเลยฮะเพราะว่าปีนี้นอกจากตัวพี่มากคู่กรรมแล้วเนี่ยเรายังมีนเรศวรห้าเรายังมีต้มยำกุ้งภาคสองซึ่งผมคิดว่าไหนแต่ละเรื่องเนี่ยหวังได้ทั้งนั้น
อืมครับ ครับ
ฉะนั้นอาจจะเป็นปีนี้อนาตัวหนังไทยอาจจะเด้งขึ้นมาอีก
อืมครับแต่ว่าในอนาคตเองเนี่ย
นะฮะ
เราอยากจะเห็นแบบนี้แบบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมครับสำหรับหนังไทย
อยากเห็นฮะอยากเห็นแล้วก็อยากให้ไม่ใช่อยากเห็นแบบชั่วคู่ชั่วยามหรือแบบบูบูวับวับอ่ะปีนี้ขึ้นปีหน้าลงอะไรอย่างนี้ผมไม่อยากเห็นแบบนั้น
ครับ
ผมอยากเห็นที่มันเป็นแบบอย่างที่บอกคือยั่งยืนทำยังไงคือทำไงให้หนังไทยมัน
ครับ
stable ให้ได้การผลิตต่อเนื่องให้ได้คุณภาพใกล้เคียงกันให้ได้
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันจะไปเหมือนกับที่เกาหลีที่แบบว่าไม่เคยแชร์เกาหลีไม่เคย drop เขาก็เกิน
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา
อืมครับ
คือคนก็นิยมดูหนังเขาญี่ปุ่นเองก็เหมือนกันหนัง top สิบของเขาก็จะเป็นหนังญี่ปุ่นเยอะแยะ
ครับ
นะฮะอืม
อืมครับสำหรับในส่วนของตอนนี้แน่นอนว่าหนังไทยเนี่ยก็ไปในหลายประเทศแล้วด้วยอย่าง จี ที เอช เองก็ไปในหลายประเทศที่นี้ เอ อี ซี ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่มันมีผลไหมครับต่อสำหรับอุตสาหกรรมหนังไทยของเราอะครับผม
เออผลที่ชัดเจนตอนนี้ยังอาจจะไม่ได้เห็นนะฮะเพราะเนื่องจากว่ามันมันจะเริ่มจริงๆตือประมาณปลายปี สองพันสิบห้า
ครับ
แต่ว่าผลที่เกิดขึ้นแล้วกับ เอ อี ซี ณวันนี้ก็คือมันมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วตั้งแต่หนังเรื่องกวนมึนโฮ
ครับ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักหรืออย่างเอ่อเอ่อกรณีอย่าง วัยรุ่นพันล้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ตอนนี้เราไปเจาะตลาดอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์มาเลตอนนี้ไปได้หมดแล้วแล้วตอนนี้เขาเป็นแฟนหนังเราอย่างค่อนข้างเหนียวแน่น
อืมครับ อืมครับ อืมครับ
อย่างล่าสุดเนี่ยพี่มากกำลังจะไปเปิดตัวกาล่าที่อินโดเนี่ยโอ้โหผู้ชมที่นั่นตื่นเต้นมากตอนนี้เขารอดูกันแบบแบบเหมือนกับเหมือนกับเขาคอยหนังเรื่องนี้อยู่อะฮะ
อืมแสดงว่าหนังไทยของเราเองเนี่ยแม้ว่าจะไปฉายในประเทศอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็เรียกว่าเป็นการแนะนำประเทศไทยเหมือนเป็นสินค้าส่งออกอย่างหนึ่งด้วยถูกไหมครับคุณวิสูตร
มันมันไม่เชิงแบบแบบทำภาพตัวเองเน้นๆขนาดนั้น
ฮะ
เวลามันไปมันจะไปได้แบบแบบแบบเราไม่รู้ตัว
อืมครับ
มันจะเหมือนกับว่าอย่างที่ท่านนายกปูเป็นพูดอะบอกว่าหนังเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเป็น marketing ทางด้านวัฒนธรรมคือเวลาเราไปเนี่ยมันมันก็จะไปแบบคนก็ชอบไปเองโดยที่ที่และยิ่งเวลานี้มันมีสื่อแบบแบบ
อืม ครับ
social network ที่ค่อนข้างจะคือหนังไปฉายวันแรกเขาก็ Facebook มาบอกเราแล้วว่าโอ้ย I like your film เราชอบหนังคุณจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกผมดูแล้วผมขำนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนโลกมันถูกถูกถูกเชื่อมกันแล้วมันไม่มีไม่มีอะไรที่มันจะต้องรอเวลากันอีกแล้ว
อืมครับ อืมครับผมในทีนี้ในส่วนของ จี ที เอช เองอะครับผมว่าปีนี้จริงๆปกติเราทำธุรกิจนอกจากเราตั้งเรื่องของหนังสามเรื่องอะไรต่างๆแล้วเนี่ย รายได้นี่ปกติ จี ที เอช เราจะมีการตั้งไหมครับว่าปีนี้ต้องทำรายได้เท่านี้นะต้องทำแบบนี้
มีครับมีมีมีเพราะว่าเนื่องจากเราเป็นมหาชนคือคือแกรมมี่ก็เป็นมหาชนฉะนั้นไอการ
มี ครับ
forecast รายได้ในแต่ละปีต้องทำเป็นเรื่องของ budget
อืม ครับผมปีนี้น่าจะได้เท่าไหร่พอบอกได้ไหมครับคุณวิสูตรสำหรับปีนี้
ฮะ มันยังตอบยากครับเพราะมันนี้มันเพิ่งเรื่องเดียวแต่ตอนนี้จากเรื่องเดียวนี้ก็ถือว่าเกินเป้าไปเยอะเกินจากที่เรา
อืม
forecast ไว้เมื่อเมื่อปีที่แล้วไปเยอะอืม
ก็เรียกว่าน่าจะเป็นปีที่สดใสทั้งของจี
ครับ
ที เอช แล้วก็รวมทั้งอุตสาหกรรมหนังไทยด้วยนะครับก็
ครับผม
วันนี้เรียกว่าคุณผู้ชมคงจะเต็มอิ่มนะครับกับหนัง CEOagenda วันนี้นะครับกับเรื่องราวของคุณวิสูตร พูลวรลักษณ์แล้วก็เรื่องราวของ จี ที เอช ด้วยนะครับผมก็เรียกว่าปีนี้น่าจะเป็นปีทองนะครับที่สดใสสำหรับทั้งอุตสาหกรรมหนังไทยด้วยนะครับหนังไทยของเรานั้น Market Share ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าในอนาคตเราอยากที่จะเห็นหนังไทยนะครับมีที่ยืนนะครับในอุตสาหกรรมหนังไทยแล้วก็รวมทั้งในเวทีอย่าง เอ อี ซี หรือว่าในตลาดโลกนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิสูตรนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ที่มาร่วมรายการของเรานะครับและก็คุณผู้ชมนะครับติดตามรายการ CEOagenda ได้นะครับทางกรุงเทพธุรกิจทีวีทีวีธุรกิจแห่งแรกของไทยนะครับได้ในคราวหน้าครับสำหรับวันนี้ผมภัคพงศ์อุดมกัลยารักษ์และทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ